สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าเด้อสุขุสุคนเลยจ้ะไก่น้องคิงพี่น้องยังอยู่สามตัวนี่ไปใส่เลยตัวหนึ่งมักทุ่งน้องคิงเพิ่นปลูกก็ใกล้สิตำได้แล้วพี่น้องเลยดกเติบอยู่ได้รู้สึกว่าแดดแจ่มแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ยันแดดเบิดมื้ออยู่มื้อนี้พี่น้องพู้นทางในก็เฮ็ดอีจังเนาะเอ้ยล่ะเฮ็ดอีจัง
สบายดีพี่น้อง โอ้ยไปตัดตั๊กแตนมาพี่น้องเมื่อคืนนี่ค่ะบ่ค่อยได้ไล่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยตั๊กแตนจะอึดแล้วหลายคนหา
ฝนตกหลายคนไปหาพอได้ครัวอยู่บ่มื้อนี้
พอได้ขวดอยู่ดอก
นี่พี่น้องเวลากำลังใส่ขี้เด็ดปีกพี่น้องจะหน่อยถ้าเบิ่งเพิ่นครัวพี่น้อง
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิด
ขัวตั๊กแตนพี่น้อง
บ่ได้หลาย
เฮ้ยมันแตนจ้าจ้าจ้า
แมงแมงมันเอาเบิดทุกอย่าง
ก็ล้นมันดูแล้วตัวล่ะ
อืมลองดูก่อน
ให้มันสุกก่อนสุกแล้วพี่น้องขัวตั๊กแตนพี่น้องดังไฟต่อพี่น้องไปสิต้มไก่ซั่วต่อพี่น้องกำลังแช่น้ำไว้ออกมาจากตู้เย็นเวลาไปสิต้มไก่ไว้ซั่วตอนเที่ยงพี่น้องนี่ล่ะเพราะว่าผัดปลาหมึกเมื่อคืนนี่ก็ยังมันบ่อยล่ะ
แม่นแล้ว
ยังเนาะ
ตัวแบ่งไว้อยู่
อืม
มันเป็นขี้เงินเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็กินซะละ
แบ่งไว้กินได้
นี่พี่น้องตอนเช้าสิกินผัดปลาหมึกไอ้ล่ะแบ่งไว้เมื่อคืนนี้ครับขัวตั๊กแตนพี่น้องมาเด้อพี่น้องสุขุสุคนกินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าเบิดสุขุสุคน
สบายด
สบายีดีพี่น้อง
พี่น้องมากินข้าวตอนเช้ากันเด้อจ้าขัวตักแตนพี่น้องเอ้ยล่าไปการเมื่อคืนนี้กับโขบปลาหมึกเมื่อคืนนี้แบ่งไว้พี่น้องเอ้ยมันเป็นของเก่าเด้อ <laughs> ทำมาของใหม่เด้อแบ่งไว้พี่น้องเอ้ย
มามาพี่น้องมากินนำกันเด้อข้าวเช้าเด้อ
มาลูกสั่ง
ขัวตั๊กแตนผัดปลาหมึกเมื่อคืนนี่แบ่งเข้าตู้เย็นเมียนมันเป็นเห็ดไรแบ่งเข้าตู้เย็นเมียนมาอุ่นกินอีกพี่น้อง เสียดายของ อุ่นกินอีกของกิน มามากินของกันเด้อ เอฟ ซี ทางแพงเมื่อผู้ทุกคนทางประเทศลาวแล้วก็ทางประเทศไทย ทางต่างประเทศมาเด้อ ขันแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ แดดแต่เช้าแต่เช้ามือได้กระแดดมือได้กระแดดโอ้ยโหดละ
คิดแต่ว่าฝนสิตกเลยบ่ตก ครึ้มแดดครึ้มแดด
ไปสวรรค์เมื่อวานเป็นเพีย ขี่รถ แดดกระแดด ขับรถจักร เมื่อย ขึ้นอยู่ไปนอนมารับอีก นอนมารับเมื่อคืนสุดแจ้งเลยคนเมื่อคืน คุยกันมาก็สัดกันไปติงกันไปติงกันมา
บ่
ส่งนั่นมาให้เบิ่งส่งนี่มาให้เบิ่ง เลยเบิ่งในโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์ กับผู้บ่าวผู้สาว
เป็นไงโรคโควิด นำประเทศ
โอ้ย
ยังคือเก่า
นักหน่วง สหรัฐนักหน่วงอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เขาหาหน่อยอีกเดี๋ยวนี้เวียดนาม
ยังลามไปติกเนาะ
อืม หาหน่อย หาหน่อยไทย เดี๋ยวนี้โควิดเข้าเด่น โควิดเข้าใหม่เด่น
มันบ่มีแนวจับจั่งเลยว่าแม่
โอ้นะ ลาวกับเวียงจันทน์นี่ข่าวกัน เขาสิปิดอีกแล้วเขาสิปิด ปิดการสัญจรอีกแล้ว ไม่มีโดยสารแลนอีกหน่อย โดยสารจะไปแลนอีกแล้วที่แลนภายในแข็งภายแข็งมันแล้ว ตรงเมืองเมืองเวียงจันทน์นี่ นี่เขาบอก กำลังเลยเด้อเขาบอก ส่วนมากมันจะเป็นตัวเมืองใหญ่ นอกมันไม่หรอก
บ้านนอกเฮาเนาะสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โรคภัยบ่มาเยือนดอก <laughs> พวก
เมืองใหญ่แหละ แขกทางไกลใครทางอื่นมา ติดเชื้อ เมืองไง
พวกเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเนาะมีโรงจักรโรงงาน ต้านภูมิเขารับ มาไว้แล้วบ่ได้แข็งแรงคือพวกที่อยู่ธรรมชาติได้
มันนอกมันนาเฮาใครอยู่แล้วมันนอกมันนาเฮา
แล้วมีชนเกี่ยว อืม
ในเมืองอันตรายเขาอยู่ในเมืองอันตราย
จักควันพิษ จักควันเคมี ในโรงงาน สารพัด ป้องกันอะไรก็บ่ได้ดอก ขึ้นกับพวกที่ว่าภูมิแพ้นี่ ยังติดเชื้อไว้เลย
ส่วนมากคนแก่ สหรัฐให้ไปเป็นบ่มียาปัวเลยเขาป้าให้ตาย
ค่ะ ให้ยื่นสาหัสเอง พวกฝรั่ง
เขาป้าให้ตายเขามี
เขาผลิตยาได้มัน
เขามียาปัว เขาคุยกับแม่น้อยเจ้าแม่น้อยเจ้าแล้วอยู่อเมริกา แล้วบอกเขาทำ
ว่าท่านจะมาค่ะ
มียาปัวใครเป็นก็คือตายแล้วอ่ะ
เขายังไม่ได้มีภาระผลิตตัวตัวยาตัวนี้ออกมาแม่นบ่แม่ เขายังไม่ได้สื่อสารเนาะว่าต้องรักษาแบบใด
มันไม่มันเอาไปได้แล้วมันตายหลายเนี่ย
มันเอามาทันล่ะ หายาบ่ทันล่ะ
ส่วนมากคนแก่ คนมีอายุ ไม่ได้ออกไปใส่อยู่ในเฮือนไม่น้อย แล้วมันเป็นโรคเบาหวาน หลายโรค จากเมื่อเด้จากเมื่อเด้เต็งจากเมื่อเด้เอ้ยใจเต็งให้อยู่ประเทศลาวคนเดียวนี่คนละ
เขาก็คิดฮอดประเทศลาวแล้วมันบ่วุ่นบ่วายคือประเทศอื่น
ใจเต็งอยู่ประเทศลาวพูนเต็งจากเมื่อเด้ จากเมื่อกินอาหารบ้านเฮาเด้ กินแต่ของแช่เย็นอยู่นี่นะ มันหมดแซ่บมันมีรสชาติเราอ่ะ
ผู้ใดก็คือเป็นคนไทยแถวภาคอีสานเฮานี่ก็มาซื้อดินอยู่ลาวก็ มาหลบภัยก่อนอยู่ประเทศลาวบางคนก็ บางคนก็มาเมียอยู่ลาว ซื้อดินซื้อเรือนอยู่นี่ ก็ปลอดสารพิษ อยู่ประเทศลาว
คนไทยก็ได้ได้มาอยู่ลาวนี่
อืม ลงตึกลงห้าง
มาสั่ง สั่งครอบสั่งครัวสั่งธุรกิจอยู่ลาวหลายได้คนไทยก็ได้
อืม สะออนสวนยางสวนมัน สวนอ้อย บ่แพ้กับอยู่เมืองไทยเลยพี่น้องเอ้ย
มาแต่เห็นมันไม่ใช่สวนมันสวนอ้อยเลยเขาบุกเบิก
บัดนี้หันคนลาวเนี่ยสิบ่ได้ไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วสิได้ทำงานอยู่ประเทศ ตัวเอง อืมมันสบาย มันมีโรงงานหลาย สวนอ้อยสวนยาง
เดี๋ยวนี้มันก็ติดโควิดนั่นแหละโรงงานเขาบ่เปิดเนาะ
สวนมัน
โรงงานก็มีต่างประเทศมาสั่ง ลูกโควิดแต่ก็ปิด คนตกการตกงานกูเมื่อนี่
บ่ได้พันยังหมด
พันแล้วคนไปนอน
<laughs> แม่ลืมบอกคุยโทรศัพท์โอ้ยมาตามอีกเนาะ
คนไปนอนปัจจุบัน
มันเบิ่นก็เกม วันที่ถามอ้ายก็อ้ายนอนบ่อ้ายคือว่าบ่ได้นอน
สองไอ้น้องก็ไปนอน อ่าคลิปนี้ก็มีมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้ กระดิ่งให้ส่องบ่าวหน่อยแหละเมือง และ และครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยลืมลืมขอโทษ <laughs> ลงกูเสือ
บ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายนะพี่น้อง
บ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบาย <laughs>